จาก MRT สถานีภาวนาใช้เวลาไปคอนโด Regent Home สิบสอง กี่นาที มาดูกัน ถึงแล้วทุกคนใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้น
Wow.
เร็วมาก เป็นยังไงบ้างทุกคนบอกเลยว่าอยู่ที่นี่เดินทางง่ายสุดๆ กับโครงการ Regent Home สิบสอง โดยห้องนี้จะเป็นรูปแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง โซนครัว แล้วก็ หนึ่ง โซนนั่งเล่น มาในขนาดที่ใหญ่ถึง สามสิบเอ็ด ตารางเมตร บอกเลยว่ามีให้ครบทุกโซนแล้ว โดยที่ด้านหลังเขาจะเป็นโซนระเบียงที่มีโซนครัวมาให้ด้วย และที่สำคัญโซนครัวก็ built-in มาให้แล้วเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เก็บของ และบอกเลยว่าโซนนั่งเล่นก็ built-in มาให้เหมือนกัน สวยงามสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเตียงแล้วก็งานผนัง บอกเลยว่างานผนังคือทำทั้งโซนนั่งเล่นแล้วก็โซนห้องนอนเลยนะทุกคน ครบจบสุดๆ แล้วก็ยังให้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง Air Hisense ไปด้วย ซึ่งแน่นอนว่าห้องนี้ก็ไม่น้อยหน้า เพราะเขาให้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งไปด้วยเหมือนกัน และที่สำคัญมีโซนโต๊ะทานข้าวมาให้ด้วย บอกเลยว่าครบจบจริงๆ และด้านนี้จะเป็นห้องน้ำที่มีสุขภัณฑ์มาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างหน้าและก็โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ยังแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปให้ฟรีหนึ่งเครื่อง ใครสนใจห้องสวยๆที่ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หกแบงค์เทาแบบนี้ต้องรีบทักเลย